สมัยที่ตาหารก็ยังเป็นหนุ่มแกเกิดและเติบโตอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรี ในหมู่บ้านที่สมัยก่อนและสมัยนี้ก็ยังคงเป็นป่าเป็นเขา แกมีพี่ชายอีกคน ที่ทั้งคู่นั้นเป็นทายาทของครอบครัวพรานป่าซึ่งก็มีอาชีพการเป็นพรานกันมาทุกรุ่นจนมาถึงรุ่นแกเป็นรุ่นสุดท้าย ก็เพราะว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นกับพี่ชายของแกแกถึงได้เลิกอาชีพการเป็นพรานเดินทางเข้ามาหางานหาการทำในตัวเมืองจนตั้งหลักปักฐานอยู่มาจนลูกหลานเต็มบ้านเต็มเรือนเล่าสืบต่อเรื่องราวในอดีตให้กับลูกหลานได้ฟังต่อๆมาหลังจากที่พ่อของแกได้ตายไปแล้วด้วยไข้ป่าพี่ชายซึ่งก็คือพรานเหิมก็ได้กลายเป็นพรานสืบต่อไปจากพ่อหาเลี้ยงแม่และน้องเรื่อยมาตาหารเติบโตเป็นหนุ่มรุ่นกระทงพอทหารเติบโตเป็นหนุ่มรุ่นกระทงก็ได้พาทหารน้องชายเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยไม่เคยขาดเพื่อฝึกปรือฝีมือให้เก่งฉกาจไม่แพ้ตนที่ก็ฝึกฝนมาจากผู้เป็นพ่ออีกทีจะมีเกเรหลบหลีกหนีไปเที่ยวเตะบ้างตามประสาเด็กหนุ่มที่ยังไม่รู้จักรับผิดชอบอะไรพรานเหิมก็ไม่เคยว่ากล่าวดุด่าอะไรน้องชายด้วยความรัก เพราะว่าเหลือกันอยู่เพียงแค่สองคนพี่น้องกับแม่เท่านั้นผ่านไปหลายปีทหารก็เริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้นไปตามวัยตามพี่ชายเข้าป่าไปทุกครั้งไม่เคยขาดนอกเสียจากว่าจะมีเรื่องจำเป็นที่เข้าป่าไปด้วยไม่ได้พรานเหิมก็จะเข้าไปคนเดียวได้ไม่ขัดข้องอะไรฝีมือของทหารก็เก่งกล้ามากขึ้นไปตามวัยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธหรือวิชาอาคมสายพานที่ทุกคนต้องมี นอกนั้นก็จะเป็นเครื่องรางของขลังที่ตกทอดต่อๆกันมาเอาไว้ป้องกันสัตว์ร้ายและผีป่าอาถรรพ์ต่างๆซึ่งก็คือตะกรุดโทน คนละดอกทั้งทหารและพรานเหิมที่พ่อให้ไว้ก่อนตายสองพี่น้องเข้าป่าล่าสัตว์ร่วมกันอยู่หลายปีโดยที่ต่างก็ไม่คิดจะมีครอบครัวเหมือนกับใครเขาเพราะยังไม่เจอหญิงสาวที่ตนเองพอใจ โดยเฉพาะกับพรานเหิมที่อายุมากกว่าน้องชายร่วมสิบปี ก็ไม่เคยคิดที่จะเป็นฝั่งเป็นฝาทั้งที่น้องชายก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แม่ก็คอยลบเล้าให้เลือกลูกสาวชาวบ้านสักคนหนึ่งมาเป็นเมียจะได้มีโอกาสได้อุ้มหลานกับใครเขาบ้างเพราะตนก็แก่เฒ่าลงไปทุกปี ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งจนแล้วจนรอดพรานเหิมก็ไม่สนใจใครแม้แต่คนเดียว จนสุดท้ายก็มาถึงวันที่แม่และตาหารไม่อยากจะให้เกิดขึ้น วันนั้นพรานเหิมเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียว โดยที่ทหารเข้าไปเอายาในตัวเมืองให้กับผู้ที่เป็นแม่ผ่านไปสองวันสามวันพรานเหิมก็ยังไม่ออกมาจากป่าทำให้ผู้เป็นแม่กับทหารเป็นห่วงเป็นอย่างมาก เพราะพรานเหิมไม่เคยเข้าป่าไปนานมากขนาดนี้ อย่างมากสุดวันที่สามก็จะต้องออกจากป่ามาแล้วนี่ก็เย็นย่ำของวันที่สามเข้าไปแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าพรานเหิมจะกลับออกมา ทั้งแม่และน้องชาย ต่างก็เฝ้ารอกันแบบไม่ได้หลับได้นอนจนรุ่งเช้าของอีกวันตาหารถึงได้ตัดสินใจเดินเท้าเข้าป่าไปเพราะคงมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นกับพี่ชายเป็นแน่ เดินดิ่งเข้าไปยังบริเวณที่ชอบพากันเข้าไปนั่งห้างอยู่บ่อยๆ กว่าจะเข้าไปถึงที่หมายก็ปาเข้าไปในช่วงบ่ายแก่ๆ ไม่มีเวลาพอที่จะให้เดินตามหาร่องรอยอะไรนักเพราะที่นั่งห้างเดิมที่ทำไว้หลายจุดก็ไม่มีวี่แววของพรานเหิม ทหารจึงได้เลือกหยุดพักอยู่ที่นั่งห้างหนึ่งในค่ำคืนนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นจะได้ออกตามหาพรานเหิมต่อไป ล่วงเลยมาป่านนี้พี่ชายคงจะไม่สวนทางออกจากป่าไปซะก่อนแน่ ไม่เฉพาะแต่ทหารเท่านั้นที่รับรู้ได้แม้แต่พรานหรือชาวบ้านก็พอจะเดากันออกว่าพรานเหิมคงจะเกิดเหตุร้ายแน่แต่จะสามารถเอาตัวรอดด้วยอาการบาดเจ็บได้หรือตายไปแล้วก็เท่านั้นยังไงก็ต้องตามหาร่างของพี่ชายให้เจอไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ค่ำคืนแรกนั้นผ่านพ้นไปอย่างเชื่องช้าไม่มีแม้แต่สัตว์ป่าหรือเสียงแมลงจิ้งหรีดผิดแผกไปจากปกติที่พรานสองพี่น้องเคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าด้วยกันแม้เวลาจะดำเนินไปอย่างเชื่องช้าแต่ตาหารก็เผลอหลับไปในที่สุดเพราะไม่ได้พักผ่อนมาตั้งแต่เมื่อวาน สะดุ้งตื่นขึ้นมาเอาตอนที่แสงแดดสาดส่องลงมาใส่ใบหน้าก็รีบลุกพรวดพลาดปีนลงจากนั่งห้างทันที สายตาก็สอดส่องหาพี่ชายและระวังตัวไปด้วยในมืออีกข้างก็ถือปืนปากก็เคี้ยวเนื้อแห้งกับข้าวต้มมัดที่พกใส่ย่ามมาเพื่อประทังความหิวช่วงนี้ก็เป็นที่แปลกๆเพราะไม่มีพรานเข้ามาล่าสัตว์เลยแม้แต่คนเดียว ทหารก็คอยระมัดระวังตัวไปด้วยเพราะอาจจะมีอันตรายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่มันทำให้พี่ชายออกไปจากป่าไม่ได้ ใช้ทั้งวิธีปีนต้นไม้มองหาและเดินดูตามหาร่องรอยตามผืนป่าก็ไม่พบร่องรอยอะไรจนบ่ายคล้อยก็หาที่มัดห้างพักค้างคืนในป่าอีกครั้งคืนนี้คงจะต้องหายิงสัตว์ป่าเพื่อไว้เป็นเสบียงสักอย่างหนึ่งไม่เจอก็ไม่มีทางที่จะกลับออกไปจากป่ามือเปล่าๆแน่ ยังไงเสียแม้ผืนป่าที่กว้างใหญ่เพียงใดพี่ชายก็ไม่เคยเข้าไปในป่าที่ไม่คุ้นเคยมาก่อนเท่าที่ตนรู้ ตะวันลับฟ้าความมืดก็เข้ามาปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่าจนมองอะไรไม่เห็นและไร้ซึ่งแสงจันทร์ที่จะสาดส่องลงมา กะว่าจะยิงสัตว์ไว้เป็นเสบียงอาหารแสงจันทร์ก็ดันไม่เป็นใจนั่งรอจนเกือบเที่ยงคืนแสงจันทร์ถึงได้โผล่พ้นยอดไม้ขึ้นมาสว่างโล่งมองเห็นไปทั่วผืนป่าสุดสายตาบนนั่งห้างนั่นเพราะมัดห้างเอาไว้บนต้นไม้สูง เนื่องจากคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่สายตามองหาสัตว์ป่าตัวพอเหมาะ ดูความผิดปกติไปด้วยจนมองเห็นกระจงตัวหนึ่งกระโจนไปมาอยู่ไม่ไกล จึงได้รีบยกปืนขึ้นเตรียมที่จะยิงเพื่อเอาไว้เป็นเสบียงแต่ก็ต้องชะงักเพราะสายตาเหลือบไปเห็นพรานเหิมที่อยู่ในบริเวณเดียวกันนั่นด้วย และดูเหมือนว่าพรานเหิมจ้องจะทำอะไรบางอย่างกับกระจงที่อยู่บริเวณเดียวกัน แต่ทหารก็เผลอส่งเสียงร้องเรียกซะก่อนเพราะดีใจที่ได้เจอกับพี่ชายสักทีแถมยังดูไม่เห็นว่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือผิดปกติอะไรด้วยกระจงตัวนั้นถึงได้รอดตายไปได้ ทหารก็เลยรีบร้องบอกให้พี่ชายรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้าง พลานเหิมแหงนขึ้นไปเห็นทหารก็ยิ้มดีใจไม่ต่างกัน พอเดินเข้ามาใต้ต้นไม้ที่มัดห้างก็เดินวนไปวนมาไม่ยอมปีนขึ้นไป สุดท้ายก็ร้องบอกทหารว่ามันสูงเกินไปข้าปีนขึ้นไปไม่ไหวหรอก เอ็งลงมาหาข้าที่ด้านล่างดีกว่า ทหารไม่คิดหน้าคิดหลังเพราะว่าดีใจ รีบสะพายย่ามกับปืนเอาไว้ที่ด้านหลังแล้วก็ปีนลงจากนั่งห้างทันที พอเท้าแตะถึงพื้นเท่านั้นยังไม่ทันจะได้พูดคุยถามไถ่อะไรกัน ทหารก็หันมาเห็นสายตาของพลานเหิมแล้วก็ต้องตกใจเพราะว่าดวงตาของพลานเหิมนั้นกลับเป็นสีเหลืองอำพันไม่เหมือนกับดวงตาของคนทั่วๆไปทำเอาตกใจถอยหลังกรูดคิดขึ้นมาได้จากที่เคยได้ยินมา ว่าลักษณะแบบนี้ไม่แคล้วว่ามันจะเป็นเสือสมิงไม่ใช่พี่ชายของตนแน่ๆ และก็เป็นอย่างที่ทหารคิดร่างของพรานเหิมที่ยืนอยู่จู่ๆก็พุ่งเข้าใส่ทหารทันทีแต่ว่าร่างของมันได้กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วในพริบตา ในมโนสำนึกของทหารเวลานั้นคิดได้เพียงแค่ว่ามันเป็นเสือสมิงแข้งขามือไม้อ่อนทรุดหวบลงไปนั่งกับพื้นด้วยความกลัวปืนสะพายอยู่ที่ด้านหลังไม่พร้อมที่จะใช้งานอะไรได้ หลับตาพร้อมที่จะตายเพราะคงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นโดยที่ไม่ได้คิดระแวงสงสัยอะไรก่อนที่จะปีนลงมาด้วยซ้ำ หูยังรับรู้ว่ามีเสียงบางอย่างเกิดขึ้นเสือสมิงนั่นมันกระโจนเข้ามาไม่ถึงตัว แต่เหมือนว่ามันมีเสียงที่กำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างจึงได้ลืมตาขึ้นดูก็ยิ่งตกใจหนักเข้าไปอีกเพราะว่าเห็นมีเสือสองตัวอยู่ที่นั่นไม่รู้ว่าอีกตัวนั้นมาจากที่ไหนกำลังฟัดกันไปมาฝุ่นตลบไปหมด เลยถือโอกาสรีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างตามเดิมเพื่อความปลอดภัยไอ้ลายอีกตัวคงไม่ใช่เสือสมิงเพราะมันดูน่ากลัวและใหญ่โตกว่ามากดวงตาแดงฉานผิดกับเสือสมิงที่ตัวมันเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดไอ้ลายที่ตาแดงฉานดุดันไล่ฟัดไม่ปานีจนเสือสมิงไม่มีโอกาสที่จะได้ตั้งตัวมีแต่บาดแผลและรอยเลือดแดงฉานไปหมดเต็มร่างมันไม่มีหนทางที่จะต่อสู้กับไอ้ลายตาแดงนั่นได้เลยก่อนที่ร่างของไอ้เสือสมิงถูกกระชากฟัดเหวี่ยงกระเด็นออกไป ฟุบลงกับพื้นส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดจู่ๆร่างของมันก็กลับกลายเป็นร่างของพรานเหิมคลานอยู่ที่พื้นร้องขอความช่วยเหลือจากตาหาร ตาหารมือได้ถือปืนเตรียมพร้อมที่จะยิงอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหนดีและคิดว่าต้องมีสักตัวที่มันต้องฆ่าพี่ชายของตนตายไปแล้ว จู่ๆไอ้ลายตาแดงฉานนั่นมันก็กลับกลายร่างเป็นคนเช่นกันแต่ก็ดันเป็นร่างของพรานเหิมอีกร่างเล่นทำเอาทหารงงไปหมดไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหนแน่จนร่างของพรานเหิมที่ตาแดงฉานอยู่ล้วงเอาตะกรุดโทนที่พ่อให้ไว้คนละดอกออกมา ตาหารถึงได้หันปลายกระบอกปืนไปทางอีกร่างที่หมอบคลานอยู่ที่พื้นแล้วก็สับไกทันที สิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่นร่างพรานเหิมที่เป็นเสือสมิงนั่นก็ฟุบขาดใจตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น ร่างของมันก็ค่อยๆคืนกลับมาเป็นร่างของเสืออีกครั้งส่วนร่างของพรานเหิมอีกร่างจู่ๆก็ค่อยๆลอยห่างออกไปจากใต้นั่งห้างเหมือนว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็จำเป็นจะต้องจากไปที่ภพภูมิของตนเอง ก่อนจะยกมือบอกลาน้องชายแล้วร่างก็จางหายไปในทันทีไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้พูดลำลาอะไรกันด้วยซ้ำทหารถึงได้รู้ว่าพี่ชายได้ตายไปแล้วจริงๆที่พรานเหิมยังไม่ยอมตายหรือไปไหนก็คงต้องการจะอยู่ช่วยตนให้ปลอดภัยจากเสือสมิงตัวนี้นั่นเอง นั่งลำพึงลำพันอยู่จนถึงรุ่งเช้าด้วยความคิดถึงพี่ชาย จนฟ้าสางถึงได้มองลงมาเห็นร่างที่เหลือแต่โครงกระดูกของพรานเหิม ที่อยู่ใกล้ๆกับใต้นั่งห้างนั่นเองทั้งที่เมื่อวานก่อนก่อนที่จะปีนขึ้นมามัดห้างกลับไม่เห็น ที่จำได้ก็เพราะว่ามีทั้งเศษเสื้อผ้าปืนและย่ามอยู่ในบริเวณนั้นด้วย แต่ไม่รู้ว่าทำไมพรานเหิมถึงได้พลาดท่าถูกเสือสมิงนั่นฆ่าตายได้ง่ายๆหรือนั่นมันอาจจะเป็นเพราะว่าพรานเหิมสิ้นอายุขัยไปเองตามที่เคยมีผู้เฒ่าในหมู่บ้านเคยได้ทักเอาไว้ ตาหารไม่ได้ติดใจอะไร ก่อนที่จะปีนลงจากนั่งห้างเก็บเอาทุกอย่างของพี่ชายห่อผ้าเอากลับออกไปจากป่า คนที่เสียใจไม่ด้อยไปกว่าทหารนั่นก็คือแม่ ที่ไม่เคยคิดว่าลูกชายจะต้องมาตายก่อนตนเองที่แก่เฒ่าชรามากแล้ว หลังจากที่พี่ชายตายตาหารก็เลิกอาชีพการเป็นพรานเข้าไปหางานทำในตัวเมืองก่อนจะกลับมารับผู้เป็นแม่ไปอยู่ด้วยจนมีครอบครัวลูกหลานเต็มบ้านเต็มเรือนอยู่ทุกวันนี้